เอาฝ่ามือให้ได้ก่อนให้มา
ว้าว
สุดแรงเกิน
Oh no!
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แค่นี้ฮะ ฟันมือ
โอ้ ไปเลยพี่พีทดูความแข็งแรงอ่ะโชว์ฝ่ามือ
ฟันมือ
เพลงก่อนเพลงก่อนเอาฝ่ามือให้ได้ก่อน ให้มา
สุดแรงเกิน แรงเกิน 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 เดี๋ยวเสียงอะไรดัง
ปวดหลังครับพี่
เสียงสร้อยขา
อ๋อเสียง
สร้อยสร้อย
วันนี้เรามีรีวิว วันนี้มีรีวิวยานวดปะเนี่ยเอาใหม่พี่ขออีกทีนึงขอ
ขออีกทีนึงโอเคฮะ
เอาสั้นๆก่อน
ฟันมือ
ฟันมือ
เอาท่าเดิมไหมฮะท่าเดิมฟันมือแล้วก็ เอาหดลงมาแล้ว up ขึ้น
พี่หดอกไม่ได้หดนี่พี่ไม่ได้พี่เวทหดอกก่อน ไม่อกพี่
เฮ้ยอันนี้อกกระท้อเลยเหรอวะโอ้ยแม่เสียใจ
น้องใหม่อยู่
มันอยากให้ทำได้จริง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ๆต่อนะฮะแล้วออกแล้ว up ขึ้น
เฮ้ยเอาเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ก่อน
ฟันมือ ฟันมือ and up ขึ้น
เฮ้ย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 กูรู้แล้วข้ามขอข้ามท่าขอข้ามท่าข้ามเลย
เอาไปต่อไป
ท่าเมื่อกี้ที่มันดูแบบรุนแรงหน่อย
รุนแรงหน่อยนะเมื่อกี้แบบ
ฮุบ
ขึ้นมา
เอ้ย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทีนี้พี่พีทมีขาด้วยฮะขาด้วย
เอาแค่แขนพอแล้ว เอาแค่ช่วงบนก่อน
โอเค แขนนะ ผู้นะฮะ
ไหล่
ใช่แล้วก็ ไหล่หัวไหล่
แป๊บ
ขวาขึ้น
กูยังไม่ได้เลยเอาใหม่ดิทำไงวะ
โยก ยกสายขึ้นแล้วก็ขวา
ดันตัว
ได้อยู่ไว้ได้อยู่ไว้แค่ขวา
ได้ ทุบ
พี่พีทมาพี่พีทนี่พี่พีทกำไข่ไว้
กำไข่ไว้
ยกไหล่ซ้ายยกไหล่ซ้ายยกไหล่ซ้าย
แล้วไปขวา
นี่ผมฟังเองเมื่อกี้ ใช่ป่ะของพี่พีทยกไหล่ซ้ายไปขวา พี่พีทอย่ากวนผมสิเอาใหม่เอาใหม่ขอท่าแรกอ่ะไปท่าเดียวก่อนท่านี้ยังยากไป